เราต้องทำไงนะหน่วย
เราก็แห่ไปกันเต้นกลองยาวนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็เอาแบงค์ยี่ให้จาหนุ่ยสักสองใบเลยนะ จับมือหางเครื่อง
มีผู้เป็นนะ ข้างในเราอยู่ข้างหลังโน่นเรา
หลังโน่นเหรอ
เราไม่อยู่ข้างหน้าหรอก เราอยู่ข้างหลัง
พรุ่งนี้เราไปโลตัสกันดีกว่า ซื้อนมให้หนู
รถมาอีกแล้วครับ ฟุกเรียกรถนะเร็ว
ต้องรถหรอกทางเดี๋ยวยัง
โน่นรถข้างหลังโน่น
ป้อมมาเลย
กลองยาวเสร็จยังอ่ะ
ตัดที่เกือบสุดขากับเครื่องปั่นไฟไง
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายรูปแป๊บนึง เอาเพิ่นถอยแล้วล่ะรถอ่ะ
เออ มัน
ถอยแล้ว อ๋อ บ่ถอยมาเถอะ ทีมเจ้าบ่าวกำลังตั้ง เออ มาแล้ว มาแล้ว